นี่นะครับที่เราต่อนะครับจากฝาน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับต่อออกมาแล้วนะครับ วิ่งมานี่นะครับแล้วก็เข้าถังดักไอนะครับตัวนี้จะเป็นไอของน้ำมันเครื่องนะครับออกมานะครับ เห็นไหมครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชั่นสองนะครับที่ผมได้ทำต่อยอดจากเวอร์ชั่นเดิมที่ จะมีตัว ตัวกรองนะครับต่อจากฝานะครับ ท่านใดที่ถามว่าซื้อจากไหนนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมจะใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้วิดีโอนะครับผมอันดับแรกเลยครับตัวนี้นะครับฝานะครับเป็นฝาน้ำมันเครื่องนะครับของ Ford นะครับนี่ ต่อมาตัวนี้จะเป็นวาล์วปลดของลมนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะ สามารถนะครับปลดได้นะครับปลดจากฝานี้ได้นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับก็จะเป็นวาล์วปลดนะครับแบบนี้นะครับอันนี้นะครับเป็นหนึ่งคู่นะครับนี่นะครับต่อมานะครับชิ้นนี้ก็จะเป็นตัวกรองสแตนเลสนะครับตัวโค้งแบบตัว L นะครับนี่นะครับ นี่ครับเป็นตัวกรองสแตนเลสแบบนี้นะครับหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นตัวนะครับ ชิ้นนี้นะครับนี่ชิ้นนี้นะครับจะเป็นถังดักไอนะครับของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับนี่นะครับของเดิมจะเป็นสีสแตนเลสคันนี้ผมก็ได้มาหุ้มนะครับเป็นผ้าคาร์บอนนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับนี่ อะแดปเตอร์นะครับที่จะต่อจาก หัวเดิมนะครับของตัวถังดักไอตัวนี้นะครับนี่จะเป็นตัวสีน้ำเงินตัวนี้ครับอะแดปเตอร์แล้วก็จะเป็นตัวข้องอตัว L นะครับตัวนี้จะเป็นหัว AN หก นะครับหนึ่งอันนะครับก็จะใส่แบบนี้นะครับหัว AN หก ผ่านอะแดปเตอร์แล้วก็เข้าตัวถังนะครับนี่นะครับ ต่อมาครับสายนะครับจะเป็นข้องอตัว L เหมือนกันแล้วก็เข้าหัวสายนะครับผมลองเข้านิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับจะเป็นข้องอตัว L นะครับนี่นะครับข้องอตัว L จะมีหัวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับเพื่อที่จะ มาติดกับตัวนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับคราวนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นสายนะครับตัวนี้จะเป็นสายถักนะครับขนาด AN หก นะครับนี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะครับแปะไว้นะครับใต้คลิปนะครับ นี่นะครับทุกอย่างเลยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับนี่นะครับตัวหัวนะครับ ตัวหางปลานะครับตัวนี้นะครับอะไรตัวนี้นะครับ เจาะรูใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับนี่นะครับในเจาะรูแล้วก็ใส่นะครับ นี่นะครับเจาะเรียบร้อยนะครับยัดเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับเวลาเราใส่ก็จะแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะล็อกแบบนี้นะครับเวลาเราจะ ปลดสายออกแล้วก็ถอดได้ง่ายนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับผมจากนั้นนะครับไอหัวฝั่งนี้นะครับที่มีสไลด์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมใช้อะแดปเตอร์นะครับนี่นะครับที่เป็นตัว AN หก แปลงนะครับ ก็ ขันเข้าไปได้เลยนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็หลังจากที่ผมนะครับได้ประกอบชุดหัวนะครับก็หัวก็คือนี่นะครับใช้หมุดนะตัวนี้นะครับยึดนะครับตัวปลด นะครับวาล์วปลดนะครับต่อเข้าไปที่ตัวฝานะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวนะครับจะมีจะมีประกอบด้วยสามส่วนนะครับก็คือส่วนของ ตัววาล์วปลดนะครับ ตัวนี้หนึ่งส่วน แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้หนึ่งอันนะครับ เพื่อที่จะแปลงเป็นหัว AN หก นะครับ นี่นะครับ เป็นตัว L อย่างนี้นะครับ ก็จะได้สามส่วนแบบนี้นะครับ พอเวลาเราใส่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็จะล็อกแบบนี้นะครับ พอเวลาเราต้องการที่จะ เปิดฝาเครื่องหรืออะไรเงี้ยครับ สามารถที่จะปลดนะครับวาล์วนี้ได้ออกได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับที่ผมต้องตัดนะครับ ใช้นะครับกระดาษเทปนะครับ แปะแล้วก็ใช้ ตัวลูกหมูนะครับ ตัดได้เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตัดเรียบร้อยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ฝั่งนี้ให้ดูนะครับ ลักษณะหัว AN หก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ข้อต่อตัว L นะครับ อันนี้นะครับ ก็อันดับแรกก็เอาหัวตัวนี้หัว fitting ตัวนี้ใส่ไว้ในนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับก็ใส่แล้วนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เราใช้ด้านนี้นะครับ ขันไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้จังหวะที่เราจะให้ใส่แน่นๆ ก็หาใช้นะครับตัวคีมหนีบนะครับ เอาผ้ารองนะครับ เดี๋ยวจะเป็นรอยนะครับ แล้วก็หนีบหมุนนะครับ นี่ผมก็ใส่ได้ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ การเข้าหัวนะครับ เอ เอ็น นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะเอาหัวด้านนี้นะครับ มาใส่กับถังได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะไปสวมกับตัวฝานะครับ ฝาน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบกันเลยนะครับ คราวนี้นะครับตำแหน่งที่ผมจะติดถังนะครับ ถังตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ใส่แบบนี้เลย เพราะว่า ตรงนี้นะครับเขามีน็อตให้อยู่แล้วนะครับ ผมลองขันแล้วนะครับ นี่จะมีน็อตตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ของรถนะครับ ก็ดึงบุตรตรงนี้สองอันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถอดน็อตออกมาได้เลยนะครับ นี่มีน็อตอยู่แล้วเลยก็ใช้ตรงนี้หูนี้นะครับ ยึดน็อตได้เลยนะครับผม นี่นะครับตำแหน่งที่ผมจะติดตั้งก็บริเวณนี้นะครับยึดน็อตเรียบร้อยนะครับน็อตตัวนี้มีอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องหาใหม่นะครับน็อตเขามีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเอาขานะครับไปยึดได้เลยนะครับ คราวนี้ก็จะแน่นหนาแล้วนะครับ แน่นมากนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับนะครับ เข้าสายนะครับ นี่เอาสายนี้ครับตัว L นะมาใส่นี่นะครับ แบบนี้นะครับผมนี่นะครับ เข้าหัวเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมแน่นเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยว เรามาใส่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับฝาที่เราเจาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราจะ service ถอดฝาแล้วก็ได้ปลดวาล์วนี้ง่ายนะครับ นี่ครับ เวลาเราใส่ก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บสายเรียบร้อยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ยัดเข้าตรงนี้ให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็เข้านะครับ จุดนี้นะครับ จะได้ภาพรวมประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยจะมีผมจะเอาไว้นะครับเอากรองนะครับ ตัวกรองจิ๋วเนี่ยไว้ตรงนี้นะครับ ผมว่ากรองจิ๋วเนี่ยอยู่ระยะนี้นะครับ มันร้อนเกินนะครับ ร้อนมากนะครับ ตัวกรองถ้าเกิดใช้กรองไม่ดีเนี่ย ตัวยางของกรองนะครับจะละลายได้นะครับ ผมก็เลยนะครับ ใช้วิธีการต่อท่อมานี้นะครับ ออกมานะครับ เพื่อ ให้ความร้อนเนี่ย ถูกนะครับ ถูกระบายออกด้วยบางส่วนนะครับ แล้วก็มาใช้ตรงนี้นะครับระบายใช้ถังนี้นะครับ ในการที่จะขังน้ำมันบางส่วน แล้วก็ให้ตัวไอ แรงดันนะครับ ให้ตัวแรงดันนะครับ ระบายตรงช่วง ช่วงกรองนี้แทนนะครับ จุดประสงค์ของการต่อแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะระบายแรงดันนะครับ นะครับ แรงดันในในพวกแคร้งต่างๆนะครับ ที่ห้องเครื่องนะครับ สามารถทำให้ลูกสูบนะครับ เคลื่อนที่ลงได้ง่ายๆได้มากขึ้นนะครับ คราวนี้ก็ระบายออกมาทางช่องนี้ปุ๊บ แล้วก็ออกมาทางช่องนู้นได้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันสองนะครับ เวอร์ชันแรกนะครับ ผมก็ทำไปแล้วนะครับ จะเป็นตัวกรองจิ๋วอย่างนี้นะครับ ผมนี่ประมาณนี้นะครับ ผมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะแปะลิงก์นะครับไว้ด้านล่างนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ